ปรากฏตัวออกมาแล้วนะผมกับภาคต่อของมังงะในตำนานนะผมที่มีการเขียนมาร่วมกว่าทศวรรษ นั่นก็คือเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนั่นเองนะครับ โดยภาคนี้เนี่ยมีชื่อภาคว่า JoJoLands นั่นเองนะครับ โดย topic ที่จะหยิบยกมาคุยกับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยจะเป็นการมาถึงของพระเอกคนใหม่ของซีรีส์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นชายผู้มีความฝันที่อยากจะเป็นมหาเศรษฐี เขาผู้นี้คือโจดิโอโจสตาร์ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะผมยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับ topic ใหม่ของช่องเราเลยนั่นเองนะครับ ที่จะหยิบยกข้อมูลของตัวละครต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นในมังงะ anime หรือว่าทีวีซีรีส์เนี่ยมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนั่นเองนะครับ โดยตัวละครที่ผมจะนำมากล่าวถึงในคลิปแรกของช่องนี้นะผมนั่นก็คือตัวของโจดิโออย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาจะมีประวัติอย่างไรและความเป็นมาของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมกันเนี่ยก็ขอรบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องนี้หน่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนรับชมกันอีกนั่นเองนะผมก็ขอรบกวนด้วยครับ โจดิโอโจสตาร์ชายหนุ่มเงียบขรึมวัย 15 ปีที่เขาเนี่ยไม่ได้สนใจเรียนแม้แต่นิดเดียวเลย และเขาเนี่ยยังใช้ชีวิตอยู่ในฐานะอาชญากรหรือว่าแก๊งสเตอร์ขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นการทำผิดกฎหมายต่างๆ อาทิเช่น ขโมยรถ ค้ายา รวมไปถึงการทำอาชญากรรมต่างๆ เอ๊ะพูดไปมันก็เหมือนกับเกมอะไรนะ ก็นั่นแหละครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าในโลกของอาชญากรรมเนี่ยโจดิโอเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างมากจากอาชญากรด้วยกันเองนะผมเรียกได้ว่าเขาเนี่ยมีฝีมือมากๆเลยล่ะครับ และเพื่อเป้าหมายสูงสุดของชายผู้มีความฝันโคโนโจดิโอโจสตา ไม่ใช่นั่นมันโจรูโนช่างมันเถอะเพื่อที่จะทำให้เขากลายเป็นคนรวยที่สุดแล้วเนี่ยเขาจึงต้องทำทุกวิถีทาง และกำจัดขวากหนามที่เข้ามาขวางทางเขาให้สิ้นซากนั่นเองนะครับด้วยพลังที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าเหล่าผู้ใช้พลังด้วยกันเองเท่านั้นถึงจะมองเห็นพลังนี้ได้นั่นก็คือแสตนด์นั่นเองนะครับซึ่งแสตนด์ของโจดิโอโจสตาร์นั่นก็คือ November Rain นั่นเองนะครับโดยตอนนี้เนี่ยข้อมูลก็ไม่ได้ออกมามากมายอะไรนะผมแต่จากการออกมาแสดงพลังให้เราดูแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแสตนด์ที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยล่ะครับโดยความสามารถของ November Rain นะผมจะสามารถสร้างสายฝนขึ้นมาได้นะผมและเมื่อคู่ต่อสู้หรือว่าเป้าหมายของ November Rain โดนฝนที่ November Rain สร้างขึ้นมาเนี่ยร่างกายของศัตรูหรือว่าเป้าหมายเนี่ยจะถูกกดทับในทันทีเพราะว่าฝนของ November Rain เนี่ยมีน้ำหนักที่เยอะมากๆเลยล่ะครับส่วนด้านความสามารถหรือว่า stat เนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาให้เราเห็นกันหมดนะผมตอนนี้ก็มีเปิดเผยมาเพียงแค่นี้เนาะเพราะว่าเพิ่งออกมาในตอนแรกเท่านั้นเองนะครับยังไงเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะผมว่า November Rain เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษที่ 2 ที่ 3 อย่างกับแสตนด์ตัวอื่นๆของพระเอกในเรื่องโจโจ้หรือเปล่านะครับยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ เป็นยังไงกันบ้างผมหลังจากที่ทำความรู้จักกับพระเอกภาค 9 โจดิโอ โจสตาร์ถูกใจเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะผมสำหรับผมเนี่ยถูกใจมากๆเลยละครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของแสตนด์เองความสามารถรวมไปถึงความเท่ของโจดิโอเนี่ยเรียกได้ว่ากินขาดอย่างแน่นอนครับสำหรับตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ